โมตัสสะภะคะวะโต
อุ้ยผมเชื่อแล้ว อันนี้ดอกยาย มุกไข่นี่เป็นตำรวจอยู่สภ.บ้านเป็ดนี่สนดอก
คือมาหยังล่ะ
มาไล่จับ ผู้ไล่สนเนไปเล่นไฮโลอีหนึ่งเถ่าๆอีหนึ่งขาลอยๆแม่ลูกยังมาจับบ้านได้เดี๋ยวนี้ยาย เอา
อันแม่บ่เห็นดอกจ้า
เอาถามซื่อๆก็ส่งสั้นแต่ละวะ
อันแม่ปวดขา
ไปสั่งยังมากก็สิปวดขา
อันไปดำหน้าโลกา
ดำหน้าโลกาก็สิปวดขา
บ่ปวดจะได้แม่ไปเตะไม่หับกามันล้มลงมาเลยเตะสารบา
ซัวปะนี้ก็มีติจ้า
อันบ่ชัวดอกผู้เฒ่าบ่มีตาย่างไปใช้มาใช้ก็เช่อเช่อชาชา
เอาลูกหลานไปใส่ละวะ
อันหลานบ่มีดอกมีแต่ลูกมันเป็นรอยสารบา อันบ่แม่นจ้ามันเป็นบ้า
โอ้เป็นตะลิตนแท้ละวะ
ให้ข่อยเว้าน้ำแน่สละอา
เออสิเว้าหยังกะว่ามา
เจ้ามาแตะบ้านไหน
อย่าเดี๋ยว
ยังล่ะผู้หมวด
ลุกขึ้นอีหา
ก็คืออย่านกแม่
หัวขึ้นไปพุ่น
นกกระเจ้าหัว
คุณตำรวจบอกมานั่ง พี่จ๊ะ
เครื่องบินแล่นไก่หัว
เชียงบินบ่
ว่า
ไม่ยังล่ะยาย
หามึงไปบอกน้ำคนหาเมียมึงหยัง
เชียงบินบ่ยาย
จ้าเชียงบินมา
โอ้
ตำรวจตำรวจ
โอ้ย
ให้แม่ไป
เอาละยายบ่มีหยังดอกเอา ยาย เอา
อย่าจับแม่เถอะ
บ่ได้จับถามทางซื่อๆยายถามซื่อๆบ่จับยายบ่ได้จับบ่ได้จับ
อย่าจับแม่ อย่าสูดแม่
บ่ได้
โอ๊ย
แม่มันน้ำหยังล่ะยาย
โอ้ยขอโทษนะแม่เงียวแตก
แม่เออ
ธรรมดาละผู้หมวดผู้เฒ่าสายยุ่มบ่ดีครับ
โอ้ยถามซื่อๆเรายายไปเลี้ยงนกกระจอกเทศเจ้าเด้อผมมันหิวเงียจะมาสั่นกูตัวขนาด
เออไปไป
ขอบคุณหลายๆประลูกคำนะ
ไปยายโอ้ผู้เฒ่าบ้านเป็ดนี่เพิ่นหูจักหาอยู่หากินได้จ้า
แม่นครับ
เออซ้ำไหนซ้ำหนึงนี่เพิ่นสิบ่คาดว่าต่อไป
ผู้จักขยัน
ขยันแท้ๆผู้เฒ่าอยู่นี่
รับจ้างดับหน้าซอยกันตัวเอาแห้งกันตัวเอาไม่ยังไรแบบ
หยุด ถอยหลังมาเบิ่งกันน่ะ
เออกลับไปหยังดอก
มันคือลอยๆหึ
มึงจะลอยหยัง
ยาย เจ้ามีพิรุธได้ยาย
อย่าจับแม่ถอยจ้า
ฮะ มันเป็นหยังจะสิจับว่าได้ยาย
โอ้ยอย่าจูนแม่ถอย
เอาส่วนซื่อๆยาย
โอ้ยอย่าจูนแม่
เป็นหยัง ไม่หยังอีกบาทเนี่ย ไม่หยัง ไม่หยังเหรอจ้า
โอ้ยจัก
ขอโทษนะจ้า
เป็นหยังอ่ะ
แม่ฉี่แตก
โอ้ย ผู้หมวดครับผู้หมวดครับ ขี่หลีครับ
คนนี่ยังสิไม่ขี่ง่ายขี่ไรจ้ามันบ่แม่นดอกจะมาบ่เป็นผู้อะไรเจ้าโอ้ย
อุ้ยขี่หลี
มันบ่แม่นมันเป็นกวนของเราเจ้าหูจักบ่
ขันบ่เสียกับซีมเบิงเสา
แม่มึง แม่มึงเอ้ยขี่อีหลี ยายขี่เจ้าจ้างจางเด้อ
ยังไปซิมขี่กูอยู่
เนี่ย มาขอมหน้าขอมตาข้าแก้บาทนี่ มีพิรุธแต่ยาย
อย่าเปิดวางชดชัด
เอาออกเบิ่งกันนะ นั่นกูว่าแล้ว จ้าแดจับตัว
มาเลยมาเลย
อย่าจับแม่โทรแม่เล่นตา5 บาท 10 บาทนึงดอก
บาทหนึ่งก็เอาคือเอา ป้าจิโท ปลอมตัว
เงียวกูมาหลายแต่มึง
อีลอยลูกสาวเจ้าไปทางไหน ฮะ
อีลอยมันบ่อยู่มันไปแล้ว
มันจะไปจะไหนมันได้น้ำกลเจ้าว่าบางหัน
มันแล่นไปทางพูน
ไปทางไหน
อย่าสั่นมันไปทางพูน
มันจะแล่นไปใส่ไม่บ้าแต่ว่า เอา อีนกกระจอกเทศ ย่างเบิ่งกันน่ะ
จ้า
ไปมึงไป หยุด ถอยหลัง เดินหน้า ถอย เดินหน้า
โอ้ยบัก
หยุด มันแม่นผู้ใดเราอยู่ในหุ่นโลกเนี่ยมันก็เฮ็ดคือกระดอกกระเดียดเหรอ
บ่มีจ้า
จอกเทศเขาสวนกวางค่ะ
บ่มีจ้า
จะดิ้นคักดิ้นแน่แต่จะเบิ่งกันน่ะมันแม่นไผ
จ้า
ปาดที่โท
เจ้ามาแต่บ้านใด
ปลอมตัวเก่งว่ามันหนังฮอลลีวูดไปนั่ง
ไปถามเขาดู
ฮะ
จับเรียบร้อยแล้วไป จ้าเดี๋ยวเอากุญแจมือมา
ไป
ครับผมอย่าดิ่งนะพูดย่ายเด้อ
ป้าจิโท
จ้า
จะว่าแล่นอ่อนที่ป้อมเดี๋ยวจะว่าเมื่อย มา
มาแล้วครับกุญแจครับ
เอามาจังไดกุญแจอันเดียวผู้ไล่มีสองคน
โอ้ยผมหาเบิด